อัสสลามุอะลัยกุมชาวซารานองฮาลองชิลวันนี้มาอีกหนึ่งบริบทที่เรารู้สึกว่ามันไฮโซมากขึ้นหรูหรามากขึ้นพอแล้วไอ้เฮดมึงกลับมาที่เดิม
ไหนว่าหันมาทางดิ
อยู่นี่อยู่นี่
หันทางนี้ดิ
ไหนนะบริบทที่เรารู้สึกว่าเหนื่อยเหลือเกินกับการกินแต่เราก็ happy ว่ะที่ได้เจอนิยีบางยีร้านเนี่ยเป็นร้านที่พิเศษนิดนึงเว้ยเป็นร้านที่เขาเรียกว่าเป็นบุฟเฟ่ออกแนว high class ขึ้นมาเลยวันนี้เรื่องราวของเราต่อก็คือเรื่องราวที่เรากำลังจะกินอาหารที่มันเป็นบุฟเฟ่แต่เป็นบุฟเฟ่แบบ exclusive ขึ้นมาประมาณนั้นที่จอดรถเขาอยู่ด้านหลังนะแต่ข้างหน้าเนี่ยมันจะเป็นราม53บุฟเฟ่ทะเลเผา
อ๋อก็คือมันร้านติดๆกันเลย
รับ ร้านติดๆกันเลยเนี่ยคือร้าน The Grill ดูดิ รับปะล่ะ รับปะล่ะเฮ็ด
โคตรลับเลยอ่ะ
มึงว่ารักปะล่ะ มีคนเยอะด้วย รักปะล่ะ มาถึงร้านแล้วมึงดูดิร้านจากข้างนอกกับข้างในต่างกันเลยนะโอ้เนี่ยมีประมาณ40โต๊ะแล้วก็เขาให้คำจำกัดความว่าบุฟเฟ่ยังไงให้มันเหมือนโอมากาเสะอะทุกอย่างเนี่ย
พิถีพิถันหมด
พิถีพิถันหมดเหมือนเราอยู่ที่ลาสเวกัสยังไงไม่รู้อะเนี่ยดูโต๊ะเต๊ะไม่เคยมาแล้วพอสมควรอันนี้มันปูปะเนี่ยใช่เอาไปย่างมันให้มันแบบว่าพอเดือด
เกิดไปไง ก็จริงๆมันสุกอยู่แล้วอ๋อ
สุกมาแล้วไปอุ่นให้มันร้อนแล้วก็เนื้อที่มาเนี่ยอันนี้คือเนื้อของเซ็ต
ใช่ ทีนี้เป็นเศษ
1399
1399มีเนื้ออยู่3ตัวนะครับข้างล่างนี่จะเป็นสันคอนะครับลูกค้า
นี่สันคอนะ
ครับผมตัวนี้สัน
มันอยู่ตั้งแต่ช่วงนี้ปะ
ใช่สันคอจะอยู่ช่วงคอนั่นแหละครับ
ช่วงนี้ เนี่ย ช่วงเนี้ย
ใช่ช่วงคอ
แล้วก็
ใช่จะตัวนี้จะเป็นพิคันย่าพิคันย่าจะเป็นเนื้อส่วนสะโพกด้านบนนะครับช่วงสะโพกด้านบนนะครับลูกค้าใช่
ไอ้ตัวเนี้ย อยู่ไหน ตรงไหน อ๋อนี่ตรงนี้ เนี่ยแถวๆเนี้ย
เนื้อส่วนนี้จะคล้ายๆกับสันนอกจะมีไขมันติดอยู่ขอบนะครับ
อ๋อ ขอบมันจะมีไขมัน
ใช่ใช่ส่วนด้านล่างจะเป็นสันนอกนะครับ
นี่ตรงไหน สันนอกตรงไหน
สันนอกจะอยู่คงส่วนเอวของวัวนะครับ
เอวเนี่ยตรงเนี้ย
ใช่ส่วนเอวครับ
อ๋อ ตรงนี้นะ
ส่วนเอวของวัวนะครับสันนอก
ของวัวนะไม่ใช่ของบังนะ แล้วก็
ตัวนี้เป็นสันคอที่หั่นเตามานะครับ
สันคอก็คือตรงเนี้ยแต่ว่าหั่นตรงนี้เต๋ามาให้เป็นลูกเต๋าอ๋อ
ใช่ครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ
ครับผม
เป็นของไทยหรือว่าของ
เป็นไทยวากิวครับลูกค้าใช่ครับเป็นไทยวากิวอันนี้
ไทยวากิวนะ
number score อยู่ที่89ทั้งหมดเลยนะครับลูกค้า
อ๋อ Marbling Score Number Score ขอบคุณมากครับ
ใช่
ขอบคุณมากครับ
ครับ
เรารู้เลยนะว่า Anatomy เขาเอาเนื้อมาจากตรงไหนแล้วต้องบอกว่าตอนเนี้ยไทยวากิวของเรามันโดดเด่นเหมือนกันนะ
ใช่
เพราะว่ามันได้เคี้ยวได้มีไขมันแทรกอย่างที่เขาบอกว่า
เออ
number score 8 ถึง 9
ก็เทียบเท่ากับเนื้อญี่ปุ่นนะครับ
อ๋อ
อยู่ที่ประมาณเกรด4ถึง5ประมาณนี้แหละครับ
อ๋อ
มาเดอะกิวถ้าไม่ทานตัวนี้ถือว่าไม่ได้มา
อ๋อ
มันประกอบไปด้วยมีแซลมอนมีไข่หวานทูน่าคิวชีส
ครีมชีสเราทำเอง
ครีมชีสทำเองด้วยแล้วข้างบนก็เป็น
ใช่ ไข่ปลาแซลมอนหรือว่าอิกุระ
แล้วไอ้ดำๆเนี่ย
อ๋อ
เป็นไข่กุ้งดำ
หลาย layer มันมีทั้งความชุ่มชื้นของแซลมอนแล้วก็มีความเป็นครีมชีส creamy อยู่ด้านบนจะได้กลิ่นของ blue sea อ่ะกลิ่นของทะเลก็คือพวกอิกุระพวกไข่ปลาแซลมอนอ่ะ
เข้าทั้งคำเลยใช่ปะ
เข้าทั้งคำดิ
หืม
หลาย layer นะหลาย layer เลยอันนี้เป็นเนื้อส่วนสันคอย่างพอแล้วแค่นี้ เขาบอก marbling score เนี่ยค่อนข้างที่จะเทียบเคียงกับเนื้อออสอะไรพวกนี้เลยนะบิสมิลลาห์ นี่เลยเขาบอกว่าอันนี้ก็เป็น signature อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าอะไรนะครับเชฟ
แครกเกอร์ครับลูกค้า
อ๋อนี่มีแฮกเกอร์เนี่ย
ผมขอชิมคำหนึ่งแล้วกันเป็นครีมชีสแล้วก็เราทำเองนะ
ยังได้ความกรอบของแครกเกอร์ด้วย
ครีมชีสที่เขาตีเองใช่ไหม หลาย layer ทางที่ดีเขาบอกให้กินกับบูดูหล่นใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่นะ
เด็ดทัฟเฟิลครับลูกค้า
บูดูหล่นเชฟแทบจะตบกูเลย เป็นซุปเห็ดทรัฟเฟิล โอ้โหเฮ้ยลื่นจริงว่ะ แล้วมีความเข้ากับแครกเกอร์พวกเนี้ยจะเอาไปจุ่มเลยก็ได้ใช่ไหมเชฟ โอ้ยเห็ดทรัฟเฟิลนี่มันมีเอกลักษณ์ของมันอ่ะมันมีเอกลักษณ์ตรงความหอมอ่ะไม่ใช่เห็ดฟางนะ
อืม
มีเชฟเข้ามาย่างให้ระหว่างนี้เราก็กินอย่างอื่นไปก่อนแล้วกันที่ผมย่างอยู่ในนั้นน่ะก็คือเนื้อคารุบิเราปิกันย่าเขาบอกว่าเจมบอนใบเนี่ยใบใหญ่ๆเนี่ยห้ามใส่เนื้อเกิน4ชิ้นนะ
ทำไมวะ
ไม่งั้นรสชาติเปลี่ยน
นี่เขาคัดมาแล้วอ่ะ
คัดมาแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ต้องเจมเป็นบอลของเดอะกิลด้วยถึงจะใส่ได้
นี่เขามีโรยอะไรด้วย
อ๋อนี่
พริกไทยไหม
ใช่ครับพริกไทยดำครับ
พริกไทยดำลองดิ
ชิมได้เลยใช่ไหมครับบิสมิลลาห์ ตามแจ๋วเลยเป็นตัว
นี่ เป็นไงบ้างซุป
โล่งเลย
อันนี้เป็นซอสน้ำมันเกษตรนะครับผม
เอาต้องมากระเสะครับ
ครับ
อ๋อต้องมีผ้าเย็นก่อนด้วยโอเคแจ๋วเลย
ครับให้คุณพาเช็ดบนหลัง
เช็ดมือ
อ๋อเช็ดบนมือ
เราต้องเช็ดบนมือเฮ็ดกินโอมากาเสะต้องเช็ดบนมือ
เดี๋ยวผมเช็ดก็ได้
นี่
นี่
พร้อมนะครับให้คุณป้าวางมือ
วางมือ
วางมือ
วางมือนะ
ขออนุญาตนะครับ
น้ำปลาเละมือกูละอ่ะวางมือนะแจ๋วเลย
โอเคพร้อมนะครับ one two three
พร้อมครับ 2 1 2 3โอ
เฮ้ย
้
กากเพชรด้วย
กากเพชรกินได้ใช่ไหมกากเพชรเนี่ย
กินอย่างนี้
ทานได้เลยนะครับ
บิสมิลลาห์
นั่น
เพชรลองดิวางบนมืออ่ะ
คุณเช็ดให้ผมหน่อย เอา ไป คุณมาเช็ดของคุณได้ไงอ่ะ
เอ้า
ขออนุญาตนะครับ
ครับผม
โอ้โห
พร้อมนะครับ
ครับผมครับผมครับ นี่มีทองด้วยแล้วก็ไงเข้าปากเลยใช่ปะ
เข้าปากเลยดิ ประสบการณ์ใหม่เลยว่ะ
อือหือ
ทานให้อร่อยนะครับ
ขอบคุณครับโอ้โหเฮ้ยสดฟื้นสดชื่นเลยเดี๋ยวเราลองชิมอันนี้ก่อนเขามั่งดีกว่าอันนี้คือปลาอะไรนะครับ
ขอบคุณครับ
มีได
ไม่ต้องจิ้มไปเลยสดชื่นอันนี้ปลาอะไรครับ
เป็นฮามาจิครับ
อ๋อนี่ไงฮามาจิจิ้มโชยุครับมันปูได้ไหมครับไม่ได้ครับเดี๋ยวไม่ได้มันปูเดี๋ยวอ้วกครับอ๋อขอบคุณมากครับ จิ้มนิดเดียวจิ้มนิดเดียวพอให้มันเขาเรียกเปิดต่อมรับรสนิดเดียว
อือหือ
ฮามาจิเย็นลองชิมฮามาจิดิเย็นสมองอันนี้วากิวอะไรนะครับ top size วากิว top size เนื้ออาหารเขาหลากหลายว่ะปลาทูน่าไง ลองชิมปูแกะเขามั่งจิ้มซีฟู้ดตัวนี้ กั้งหน่อยดีกว่า เขาบอกว่าย่างอย่าเกรียมนะจ๊ะเดี๋ยวเสียเนื้อน้ำจิ้มเขาเด็ดทุกตัวเลยเว้ยโคจุชังน้ำจิ้มซุกี้น้ำจิ้มซีฟู้ดน้ำจิ้มแจ่วก็มี
เมนูพิเศษถ้าลูกค้าที่เห็นคลิปที่บางแชร์ไปแล้วนะครับ ถ้าลูกค้าเห็นแล้วลูกค้าทำการแชร์คลิปเป็นสาธารณะเปิดเป็นสาธารณะนะครับ ลูกค้าจะได้รับฟรีหนึ่งจานแบบนี้นะครับ
เอาปกติไม่ฟรีเหรอ
อันนี้พิเศษนี่กิน
แต่นี่ เป็นเมนูพิเศษนะครับ
อ๋อดูแล้วแชร์คลิปเนี่ยแล้วก็เอามาโชว์ที่เนี่ยคุณก็จะรับอันเนี้ยฟรีไปเลย1เซต
ไม่ต้องกินที่นี่ก็ได้
ไม่ต้องกินที่นี่
ก็คือมาแชร์แล้วคือมาเอานี้อย่างเดียว
ไอ้ทำไม่ได้ มึงก็ต้องกินดี <laughs> กินแล้วแชร์แล้วก็มาที่เนี่ยคุณจะได้อันเนี้ยมันไม่ได้อยู่ในเมนูมันจะหอมหอมหน่อยมันจะมีความมันหน่อยขอแค่แชร์คลิป
อ๋อ อ๋อโอเค
เนี่ยนี่บราวนี่ผมทำเองนะ
ต้องจิ้มปะเนี่ย
จิ้มได้หรือว่าไม่จิ้มก็ได้
เดี๋ยวลองชิมเปล่าๆก่อนดีกว่า
ลองจิ้ม มันจะเป็นเนื้อละมุนอ่ะ
คล้ายๆกับว่ามันไม่ได้ฝืดอ่ะ
มันมีความชุ่มฉ่ำจุยซี่อ่ะ
เฮ้ยมึงชิมด้วย
มีครัวอยู่ด้านบนครัวแบบว่า
เป็นแลบ
เป็นแลบเป็นห้องแลบอันนี้มะนาวช็อตเนี่ยบังฮัดลองกินแบบว่าไม่ทำหน้าเปรี้ยวอ่ะกินแบบไม่ทำหน้าเปรี้ยวนะเดี๋ยวผมให้ 100
คล้ายๆแลบ ต้องมี challenge อะไรแน่เลย เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยคุณต้องลอง
แล้วกูจะทำได้ไหมเฮ็ดกูเลยตั้ง 100เนี่ย
กันน้ำมัน เองดิ
เดี๋ยวบิสมิลลาห์
ทำหน้าเปรี้ยวนะ
อย่าเปรี้ยวอย่าเปรี้ยว
เฮ้ย
เฮ้ยได้
เฮ้ย
เฮ้ยแต่มันก็ไม่ได้เปรี้ยวนี่
เฮ้ยจริงปะ
เฮ้ยมันไม่ได้เปรี้ยวจ๋า
จริงปะ
ผมว่าคุณได้200
เฮ้ย
พอแล้วไอ้เหี้ยเฮดกี้มันเหมือนกับว่ามันสดชื่นมากกว่าเอาคุณลองกินได้เปรี้ยวไหมเอา100แล้วนะมึงติดไปนะ <laughs> บอสมีติดผมไปแล้ว
ผมสายตรงเลยดิต้องออกเลยนะ
เอ้ย
เอาลองดูขี้นานาได้
แต่ว่าเป็นหลุมอ่ะ
ลองดู
เป็นส้วมหลุมอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่เฮ้ยตัดเลี่ยนทั้งหมดเลย
ยังไงก็หลุมอ่ะมีส้วมเป็นส้วมหลุมอ่ะ
โอเคประมาณนี้เว้ย The Grill ตอนนี้มีอะไรบ้างลองฝาก
ก็ตอนเนี้ยนะมี
หลายๆอย่างเลย
The Grill แล้วก็มี The Beef ชาคิชิมีราม53บุฟเฟ่ทะเลเผาทุกอย่างแล้วเนี่ยเหลียงราม53ก็
ถาม อ๋อ
renovate ใหม่หมดเลยไม่ว่าเป็นเรื่องอาหารเรื่องอะไรเงี้ยนั่งสบายขึ้นอาหารที่แบบมีความเป็นโกมากขึ้น
อืม อืม
ประมาณนี้ครับ
คือวัตถุดิบดีขึ้นมีหลากหลายให้เลือก
ใช่ประมาณนี้
โอเคประมาณนี้เว้ยแล้วเจอกันซานองฮาลองชิล